ครับ พี่น้องคงจะเห็นผมหล่อผิดปกติใช่ไหมครับ ถึงจะเป็นเงาะก็หล่อได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ พอดีไป ทำภารกิจ กับคุณจตุพรพรหมพันธ์มา ก็เลยหล่อเสียบ้างวันนี้หล่อเสียให้เข็ดนะ พี่น้องครับ ผมก็ใช้เวลาไม่มาก ผม เป็นพระรองครับพระเอกรออยู่ข้างหลังสองท่านด้วยกัน พี่น้องที่รัก พวกผม ได้เดินสาย กันมา เวทีวันนี้ คือเวทีที่ 28 ครับพี่น้องคนแน่นอย่างนี้ทุกเวที เห็นหรือยังว่าวันนี้คนเสื้อแดงเต็มประเทศจริงๆครับพี่น้อง ใคร คิดไม่ดีกับประเทศชาติ ใคร คิดที่จะทำร้าย ดูไว้ดีๆจะได้รู้กันในวันนี้ นี่คือของจริงไม่ใช่ของเก๊ใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก การต่อสู้ ของโลกมนุษย์ ในระบบการปกครอง ก็คือเผด็จการกับประชาธิปไตย เราจะเห็นครับว่า วันนี้ประเทศไทย คนที่เป็นเผด็จการตัวจริงไม่ใช่ขุนศึก แต่คนอยู่ข้างหลังขุนศึกครับพี่น้อง ในยุคก่อนๆจอมเผด็จการของประเทศไทย มันเห็นหน้าเห็นตากัน ขุนศึกยึดอำนาจ ก็ประกาศชัดเจนว่าข้าคือผู้ยิ่งใหญ่จอมมารเผด็จการตัวจริง แต่วันนี้พี่น้องครับ เป็นเผด็จการตัวสตรีหรือเปล่าครับพี่น้อง ไม่กล้าเผยคราบตัวจริงออกมา พี่น้องครับ บนมนุษย์โลกใบนี้ สังคมโลกเกลียดที่สุด คือการรังแก กดขี่ข่มเหงซึ่งกันและกัน คนที่มีอำนาจ มีปืน มาทำร้าย คนด้อยกว่าไม่มีอำนาจและไม่มีปืนฆ่าได้แม้กระทั่งมือเปล่าคนทั้งโลกเกลียดที่สุด เพราะฉะนั้น คนทั้งโลก ก็ออกมา ช่วยเหลือให้กำลังใจคนอ่อนแอกว่าคนมือเปล่าที่ถูกฆ่าครับพี่น้อง คนที่มีอำนาจ คิดว่ากูมีอำนาจแล้วกูจะรักษาอำนาจโดยการใช้อำนาจฆ่าคนคิดว่าจะรักษาอำนาจได้อย่างไร คิดว่าการใช้อำนาจ จะรักษาอำนาจของกูไว้โดยการฆ่าคนมันผิดไปแล้วจำไว้อำนาจมันผิด การที่จะรักษาอำนาจ มีทางเดียว คือการให้อำนาจประชาชนนั่นแหละจะรักษาอำนาจอยู่รอดครับพี่น้อง ยิ่งฆ่ายิ่งข่มเหงยิ่งรังแกกัน คนไทยทั้งประเทศก็มาร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมต่อสู้ของคนที่มีอำนาจและรังแกกันมันยอมกันไม่ได้ นี่คือคนไทย อำมาตย์สำคัญผิดครับพี่น้อง หลายประเทศที่ผ่านมา การต่อสู้ของประชาชน เราจะเห็นชัดๆว่า คนที่เหลิงอำนาจลุแก่อำนาจ ใช้อำนาจ รักษาอำนาจอย่างนี้ ผลที่สุดถูกประชาชนโค่นทั้งหมดไม่เหลือเลยแม้แต่ประเทศเดียวครับ ชัดเจนครับพี่น้อง ในประเทศไทย เมื่อ2 ปีจนถึงวันนี้ อำมาตย์ ใช้รัฐบาลอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นตัวแทนของอำนาจ แล้วอภิสิทธิ์ใช้อำนาจรังแก ฆ่าพี่น้องประชาชน ถูกประชาชนลงโทษเพราะฉะนั้นอำนาจบริหารจึงหมดไปถูกประชาชนจัดการครับพี่น้อง การที่ใช้อำนาจหนึ่ง อำนาจบริหารหมดไป วันนี้ก็เหลือ อำนาจตุลาการมันงวดขึ้นไปทุกทีต้องใช้อำนาจตุลาการมาจัดการกับฝ่ายประชาธิปไตย โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ฟังให้ดีนะศาลตุลาการ รัฐธรรมนูญครับพ่วงท้ายครับพี่น้อง เห็นหรือยัง ว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ใช้อำนาจ ในการข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชน อำนาจนั้นจะหมดไปโดยประชาชนแล้วศาลจะเหลืออะไรล่ะครับพี่น้อง มารังแกกันอย่างนี้ ผลที่สุด ความทน มีขีดจำกัดใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้ากดดันรังแกไปเรื่อยๆไม่ว่าอะไรทั้งนั้นไม่ว่าใครทั้งนั้นกูก็จะสู้กับมึงใช่ไหมพี่น้อง กูก็ไม่กลัวมึงนะครับพี่น้อง ไม่ว่าใครทั้งนั้น ใช้อำนาจ อย่างไร้ความปราณีไร้ความยุติธรรมกูก็จะสู้กับมึง ที่นี่ประเทศไทย พี่น้องครับ สถานการณ์วันนี้ มันเห็นกันชัดๆขึ้นทุกวันทุกวัน สถานการณ์วันนี้ คนทั้งโลก เห็นว่าประเทศไทยมันเป็นอย่างไร ยังหน้าด้านไม่ยอมที่จะคิดว่าการกระทำตัวเองนั้นมันหน้าด้านที่สุดไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เลยว่าได้ทำไปแล้วไม่รู้สึกรู้ตัวเลย อีกไม่กี่วันครับพี่น้อง จะถึงเทศกาลกินเจ การละเว้นอำนาจ โดยไม่กินเนื้อสัตว์ และ เมื่อละเว้นไม่กินเนื้อสัตว์ ก็ละเว้นการฆ่า แม้แต่สัตว์ครับ คนไทย ยังรักษาชีวิตโดยไม่กินเนื้อสัตว์ครับวันนี้ แต่ วันนี้ผู้กระหายอำนาจ ยังคิดจะฆ่าพวกเราอีกกี่ศพก็ตามถ้าขัดขวางการรักษาอำนาจ พี่น้องครับ ขอร้องเถอะ ท่านอำมาตย์ขุนนางทั้งหลาย วันนี้ แก่กันจะตายอยู่แล้วมีจิตสำนึกรักพี่น้องประชาชนบ้างเถอะ ละเว้นการฆ่าคือการทำบุญที่ได้บุญที่สุดใช่ไหมครับพี่น้อง แล้ววันนี้จะฆ่าอีกกี่ศพยังไม่ทราบ จะฆ่าอีกกี่ศพก็ตาม คนไทยทั้งประเทศ คนไทยรักความยุติธรรม คนไทยยอมไม่ได้ที่ข่มเหงรังแกกัน พร้อมที่จะสู้แม้แต่ชีวิตก็ไม่กลัวมึงในวันนี้ตายก็ไม่เสียดายชีวิต อยู่อย่างไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีอยู่ไปทำไมใช่ไหมพี่น้องขอสู้ตายคาสนามรบ ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไหมครับ สู้ไหมครับ จงปกป้องนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรของเราจนถึงที่สุด สู้ไหมพี่น้อง สู้ไหมครับ โฆษก ออกมามองหน้าบอกว่าหมดเวลาแล้ว ผมก็ไม่เป็นไร เราเจอกันบ่อยๆให้พระเอกพูด ดีกว่าเพราะฉะนั้นขอขอบคุณพี่น้องครับรักษาเวลาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ